ฉาน่ารักจังเลยแน่
แหม
แน่แน่นี่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อันนี้อันที่สองแล้ว
อันแรกคืออะไรอ่ะ หนูอ่านไม่ทัน ไม่มีหรือเปล่าพี่ก็อ่านให้หนูฟังเลยของพี่อ่ะหนูไม่เห็น
นี่ อันแรกพี่ประกรณ์บอก
อยากเห็น
อยากเห็นแฟนอีกครับ
ใครแฟน ใครแฟน
พี่ไอ้
อ๋อ เจอแล้วแต่คนนั้น แฟนครูกินไหมคะใครครับ ใครครับ หนึ่งกล่องมี7
กิน
ซองจ้ะ
บอกเขาไปเลยว่ากิน
ใครแฟนอะ
พี่ไอ้
เมื่อไหร่
เมื่อตะกี้นะ
อ้าว แพนด้าช่วยกันทำงานช่วยน้องทำงานกันอุ้ยน่ารักนะคะน่ารักนะจ๊ะนะจ๊ะ
MC บังกรต้องคู่กับ
ขอ
MC เนเงินครับ
ทำไมครับ ทำไมครับ
รอเหมือนกันแต่รอน้อยกว่าพี่บังกรนิดนึง
อ๋อนึกว่าพี่จะบอกว่าพี่หล่อมากกว่าพี่บกร
<laughs> พี่ผมต้องรอกว่าอยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่
ใจวอยใครแฟนก่อน เดี๋ยว
<laughs>
ใครแฟน แฟนครูเบียร์ใคร พี่มังกร พี่มังกรพูดอะไรนี่แบบจะให้หลุดตลอดแบบจะให้เผลอแบบพี่มังกรพูดใหม่ครับ
แล้วเขินทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขินพี่มังกรโห
เอ้ ย ยิ้มให้พี่บังกรก่อน
<laughs>
เฮ้ยกัดปากให้พี่บังกรดูก่อน
ทำไมอ่ะ
กัดปากให้พี่บังกรดู เร็วเร็วกัดปากก่อน
ทำไมต้องให้หนูกัดปาก
เอาหนึ่งสองสาม
แน่
กัดเน่